เอ้ยแฮมแฮมแฮมแม่ขี่ด้วย แต่คราวนี้มันไม่ได้ตั้งใจจริง คราวนี้ไม่ได้
อยู่ไหน
หันหันมานี่เลยหันมานี่เลย
แฮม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  แฮมแฮม
โอ้ยนั่นเลย
แหว สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้ว Deejung
โค้งคำนับมันลูกโค้งโค้งเลยโค้งเลย โค้งหน่อยโค้งหน่อยโค้งนู่นโค้งนู่นเร็วโค้งคำนับหน่อย